I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ รถใหม่ป้ายแดงบ่ ห้อย ตู้เอตัวนี้ เกี่ยวข้าวแล้วบ่
ยังครับ
นี่เห็นรอยถลอกแล้วนี่ลองแล้วบ่
เกี่ยวนาปรัง
เกี่ยวหน้าปังเมื่อกี้นี่บ่
ครับ2 ไร่มั้ง
สองไร่ บ้านเจ้าต้นไม้เยอะจังเลย <laughs> โอ้ย อะไรนี่ตัวอะไรนี่ พันธุ์อะไรนี่
ไม่รู้ครับ
อ๋อ เข้ามาจากไหน
ลูกเราอยู่ในนี้แหละครับ
มีเยอะไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
แบ่งไปเลี้ยงหน่อยสิ นี่บ่แม่มันนี่บ่
น่าจะใช่ครับ
โอ้ โอ้ยพี่น้องมาหอดจอดถึงพี่น้องอำเภออะไรนะครับ
พระพลาชัย
อะไรนะ
พระพลาชัย
พระปาไซ
ครับลาชัย
โอ้ยผมก็พูดไม่ถูกนะหันลิ้นด้วยนะผมหันไม่เป็น จังหวัดสุรินทร์เอ้ยบุรีรัมย์เนาะ
บุรีรัมย์ ครับผม
กำหอดจอดถึงพี่น้อง เนาะเว้าบ่เป็นดอกพี่น้องหันลิ้นนะครับ อำเภอยังบ่ทราบพี่น้องเนาะ เพิ่นโทรไปหาดูๆพี่น้องท่านนี้นะครับปกติเพิ่นว่าเพิ่นสิให้ไปมาเฮ็ดตอนสิ้นเดือนพี่น้องบ่ทันได้ฮอดสิ้นเดือนซ้ำนะเพิ่นให้มาก่อนนะ มีงานเกี่ยวบ่นี่
ยังครับ
ยังไม่มีบ่ หน้าปังแหละเกี่ยวหมดแล้วบ่
เกี่ยวหมดแล้วครับ
อ้าว ที่ว่าโทรมาหาผมว่ามาทำแล้วก็จะไปลองรถ
ลองได้2 ไร่มั้ง
2 ไร่ หมดแล้ว
2 ไร่สุดท้ายพอดีเลย
เจ้าเป็นเจ้าของรถบ่เป็นพ่อเพิ่นบ่
อ๋อเป็นหน้าเขา
เป็นหน้าเขาบ่ไปด้วยกันบ่
ก็ไปด้วยกัน
อ๋อไปด้วยกันกับคันนี้ อ๋อเจ้าของรถไม่มารีวิวเลยไม่เห็นหน้าเลย ฮะ สายพานอะไรนี่ สายพานหัวเกี่ยวนะบ่ ใส่แบบเป็นหยักนี่บ่ ไหนเจ้าของรถมา สวัสดี <laughs> เป็นยังไง ว่าจะมีงานเกี่ยวไม่มีแล้วบ่
ครับหมดแล้ว
ไม่มีหมดแล้ว
ครับ
เกี่ยววันไหนน่ะ
ประมาณสิ้นเดือนแล้วนะครับ
สิ้นเดือนนู่นบ่
ครับ
อ๋อนึกว่ามีงานเกี่ยววันนี้จะได้ไปลอง อำเภออะไรนะพูดใหม่
พลับพลาชัยครับ
พลับปาชัย
พลับพลาชัยบุรีรัมย์ครับ
จังหวัด บุรีรัมย์อ๋อ
เอากัดกันแล้วบัดนี้
อำเภอหันริน พูดไม่เป็น รถใหม่ป้ายแดงเกี่ยวข้าว2 ไร่ นะ อันนี้รถรุ่นใหม่พี่น้องนะครับนี่มีฝาขอบสีขาวนะ นี่ฝาขอบหน่อย ฟางขึ้นต่อมาแล้วรุ่นนี้ครับ นะมาตรฐานนะมาตรฐานของค่ายคูโบต้าพี่น้อง DC 70G Pro รุ่นใหม่ล่าสุด สุดท้ายของคูโบต้าของ70พี่น้อง
ประมาณจักชั่วโมงเฮ็ดนี่
นะ1 ชั่วโมง จะไปแล้วบ่ไปไหน
ยังครับ ประมาณ8 โมงครับ
8 โมง8 โมง มีรอยถลอกแล้วนี่ ฮะ มีรอยถลอกแล้วเกี่ยวกี่ไร่นะ
ประมาณ 2 ไร่
มันนี่มันยืนอยู่ตรงนี้หน่อยดิมาคุยกันตรงนี้หน่อย มองไม่เห็นหน้านี่ มันในนั่นมัน ย้อนแสง มันย้อนแสงเกี่ยวกี่ไร่เกี่ยวกี่ไร่นะ
2 ไร่ครับ
รถใหม่ป้ายแดง2 ไร่
ครับ
<laughs> ซื้อเงินสดมาบ่
ไม่เงินผ่อนครับ เงินผ่อนครับ
เงินผ่อนเหรอ
ครับ
ไม่ต้องไปซื้อสดหรอกเสียดายตังค์
ครับ
เอาไว้ซื้อขนมกินบ้างกินเบียร์บ้าง <laughs> ส่งรายปีบ่
ครับผม
มีงวดย่อยอยู่บ่
ไม่มีครับ
ไม่มีปีละเท่าไหร่นี่
ปีละ200,000 กว่าครับ
ปีละ200,000 กว่า จิ๊บจิ๊บ <laughs> มีรถไถใหญ่ด้วยบ่
ครับ
แต่ก่อนเคยใช้มาก่อนบ่รถเกี่ยว เคยขับบ่เคยขับรับจ้างเขาบ่
ครับขาย ไม่ขายออกคันหนึ่ง
โอ้ใช้มาพังไปแล้วคันหนึ่ง
ยังซื้อมือสอง
ซื้อมือสองมาบอกแล้วว่าจะซื้อมือสอง ซื้อมือสองมันอยู่กับเราไม่ได้หรอก ถ้าไม่เก่งจริง รถรุ่นไหนล่ะที่ขายไปน่ะรถมือสอง
95 ครับ ครับ
95ทำไมไม่เอา93ล่ะ คนเล่นรถใหญ่แล้วมาเอารถเล็ก ถ้าเอาเล่น95ต้องเล่น93แล้วก็ขยายปาก95ดิจวดไม่รู้ที่ บ่เป็นหยังตัวนี้ก็ขยายได้ <laughs> พี่น้องมาหอดจอดถึงนะก็บ่ให้เป็นการเสียเวลาพี่น้องเพิ่นสิไปอัดฟางนะสิไปอัดฟางอยู่ไสก่อน
อยู่สุรินทร์ครับ
อยู่สุรินทร์คือไปอัดไกลแท้
ไปเอาฟางครับซื้อฟางครับ
โอ้ไปซื้อฟางมาให้งัวบ่
ครับ
นี่โอ้มีฟาร์มงัวบ่โอ้ยฟาร์มงัวหลายแท้ควายพร้อม โอ้ลืมเบิ่งเนาะพุ่นน่ะโอ้ยกูดังฟางเพิ่นพี่น้องเห็นบ่ครับพุ่น อ๋อเพิ่นสิไปธุระมื้อนี้นะพี่น้องผมต้องฟ้าวนะครับฟ้าวเฮ็ด ให้เพิ่นอยู่เบิ่งนำนะพี่น้องนะ ไปครับให้เป็นการเสียเวลาจวด
ถอดแบตเลยเด้อ อ๋อ
นี่นะ ถอดแล้วถอดแล้วนะ ถ้าสายพานมันตกลงมาร่องนี้นะมันจะไม่จวดเด้ ให้ใส่ร่องนี้ตลอด
ครับ
นะ นี่อยู่ร่องนี้ บางคนไม่ใส่ร่องนี้ร่องนี้มันจะช้า
อืม
มันจะช้านะ
แต่ก็ต้องมานี่ลองนี่เหรอครับเนี่ย
อยู่ตรงนี้
อ๋อ
ของเก่าก็อยู่ตรงนี้แหละมากับรถเลยแต่บางคนเอามาใส่ร่องนี้มันไม่ได้ ตัวนี้หมุนมาระเบิดที่แรกนะ
ไม่
หมุนแล้วมันมา
อันนี้เปลี่ยนใหม่เนาะ
เปลี่ยนใหม่แล้ว